ชะกราบสวีดัสสวัสดีสวีดัสสบายดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับซองข้องพิมพ์บาฮาซองข้องคนหัวล้านหน้าบานบานและเขียวเจิงอ่ะวันนี้พิมพ์บาฮาจะพาทุกคนมาลอง reaction เพลงเพลงหนึ่งซึ่งว่าเป็นเพลงที่ว่าค่อนข้างจะดังแหละแต่ว่าอาจจะมีหลายคนยังบ่ทันฮู้เนาะซึ่งว่าเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงข้องห้ำก็คือห้ำ หินก็คือหินเออเจ้าของเพลงชื่อว่าหินก็คือหินเนาะหรือว่าสยาเพิ่นเมี่ยงหินสุเลสุเกมาฮาสุลาสุกามาเฮจักเป็นยังสุเลสุเกมาฮาอ่ะชื่อว่าชื่อเพลงนี้ก็มีชื่อว่าเพลงถ้าเจ้าได้ค่อย ถ้าเจ้าได้ค่อยขมไม้ก็คือ ถ้าเธอได้สั้นนี่เราจะฝันกันทุกคืนอ่ะเพื่อบ่เสียเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกก่อนว่า ผู้ซื้อหินก็คือหินนี้เพิ่นจะดังอยู่ใน TikTok เนาะซึ่งว่า TikTok เพิ่นก็มีคนติดตามหลายสมควรแหละอ่าซึ่งว่าเพลงเพลงเพิ่นที่ว่าออกมาแต่ละเพลงนี่ก็บอกเลยเลยว่าฮิตกันเลยกับอยู่ใน TikTok แล้วว่าซองของเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็มีคนติดตามอยู่ที่อ่า หกพันสองร้อย เนาะประมาณนั้นอ่ะเพื่อเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยกับการ reaction เพลงถ้าเจ้าได้ค่อยเออถ้าเจ้าได้ค่อยอ่ามาเริ่มขนาดขึ้นมามันยังเตะขี้ฝุ่นเลยอ่ะต่อต่อต่อเดี๋ยวบักพวกออกมาเต้นนี่นี่มันเต้นหรือมันเกลือไก่วะ
ฟังเด้อละอีนางขี้ดื้อฟังแล้วให้เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังคืนนิดนึง
ฟังเด้อละอีนางขี้ดื้อฟัง
กระจังเอ้ยยางเอ้ยยายค้างคืนมันหายังมัน <laughs> บ่เข้าใจ
แล้วให้เจ้าจื้อข้อยชื่อว่าหินคันว่า
นะคอยซื้อว่าหิน
เจ้าได้ข้อยถือว่าเจ้าโชคดีบ่แม่นน้อยข้อยจะเลี้ยงเจ้าให้สบาย
โอ้โหเจ้าถ้าเจ้าได้คอยเจ้าโชคดีบ่แม่นน้อยคอยจะเลี้ยงเจ้าสบายโอ้กูว่ามึงเลี้ยงมึงก่อนดีกว่าบ่ <laughs> สัตว์
เจ้าแบบง่ายบ่ให้จับบ่ให้บายเวียกเช้าเวียกแลงข้อยจะเฮ็ดคนเดียว
เออ บ่ให้บ่ให้จับบ่ให้บายบ่ให้จับบ่ให้บาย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  บายหรือว่าบายบายก็คือจับศัพท์ท้องถิ่น บายก็คือจับจับก็คือบายอ่ะเฮ้ยเนื้อเพลง
บ่ให้ของเกี่ยวกับเจ้า จะนึ่งข้าวเป่าไฟเก็บเป็ดแก่ไก่ล้างถ้วยล้างจาน
โอ้โห ถือว่ามันมันมันค่อนข้างมันมันมันสมควรแหละจะนึ่งข้าวเป่าไฟ กระเป็ดเกลือไก่ล้างถ้วยล้างจาน <laughs> ในเรื่องในเรื่อง
เปียกงานทุกด้านเจ้าถ้าบ่ได้แตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังคืนนิดนึงฟังคืนนิดนึง
แก่ไก่ล้างถ้วยล้างจานเปียกงานทุกด้านเจ้าถ้าบ่ได้แตะ
เวียกเฮือนทุกด้านเจ้าก็บ่ได้แตะ แตะแตะนี่มันแตะไหนเด้อวะแตะแตะปิ้งซีน แตะปิ้งปลา หรือว่าแตะ แตะแบบนี้เออนี่ก็เอิ้นว่าแตะคือกันจับเออจับจับ เฮ้ยเนาะเนื้อเพลง
ให้เจ้านอนอยู่เฮียนจะหาเงินหาคำให้ใส่เสียใจค่อยลดค่อยฮักเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว มันบอกว่าจะห้าเงินห้าคำให้ใส่ กูว่าเบื้องหน้ามันน่าจะไปปุนอะไร <laughs> ปุนเงินปุนคำให้ใส่เออเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ได้
โคตรแฮดูแลฮักษา จะเข้าหาปลามาให้กินเจ้าอย่าไปลิ้นค่อยกะสิตามใจขอแต่ได้เจ้ามาเป็นพันละยา
โอ้ ข้อแต่ใดเจ้าหมาเป็นพันละญาเป็นเมียแหละเนาะพันละญาเออเอาโอเคโอเคต่อต่อ
เฮ้เฮ้ ถ้าว่าเจ้าได้ค่อยถือว่าเจ้ามีบุญวาสนาเป็นบุญตาที่สะพันนำพามาเจอกับค่อยบ่น้อยมันก็คือสิบ่เสียมาเป็นเมียแล้วเจ้าหู ค่อยจะพาเจ้าไปหาอีแม่แม่ค่อยเราเป็นคนใจดีมีน้ำใจฮักลูกสะใภ้เอาใจใส่เบิ่งแยงอย่างดี
ถือว่าแม่แม่มันนี่ก็ค่อนข้างแม่มันก็ดีได้เนาะถือว่าเอาใจใส่ลูกสะใภ้อีก
ให้เจ้าได้อยู่ดีกินดีอันใดบ่มีก็ส่งมาให้อย่างไวบ่มีสา
โอ้
ค่อยเป็นคนดีอยากกะบ่สูบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยเป็นคนดีอย่ากะบ่สูบ กูเบิ่งหน้ามึงคากะไข่บ่สูบยาเสื้อสัตว์ <laughs> ยอกยอกอ่ะต่อต่อ
พาไปจูบเจ้าคนเดียว หมดโลกนี้ก็มีแต่ค่อยคนนี้ที่ดีกว่าหมู่
เออ
ค่อยดีกว่าไผ
เออ
ในโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าเต้นท่าเต้นวันนี้ต้องเป็นเอกลักษณ์เลยทุกๆเพลงนี้ที่เข้าไปเบิ่งนี้มันท่าเต้นมันมันจะคอหดนิดนึง แล้วก็แขนจะเกี่ยวกันอย่างนี้ แต่ว่าเขี้ยวมันบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ <laughs> ถือว่าจังหวะเพลงดนตรีถือว่าโอเคเลย แต่ว่าเนื้อเพลงค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึง
ในโลกใบนี้แบบที่เจ้าบ่เคยเจอบ่เคยมีมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักนี้มันจับเกิบมาเพื่อยังวะ
นี้แบบที่เจ้าบ่เคยเจอบ่เคยมีมาก่อน
จับเกิบมาแล้วมาเฮ็ดแนวนี้เพื่อ อ๋อมันมันเป็นมันเป็นการแสดงของเขาอ่ะ
เฮ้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 
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังเด้อละอีนางขี้ดื้อฟังแล้วให้เจ้าจื้อข้อยชื่อว่าหินคันว่าเจ้าได้ข้อยถือว่าเจ้าโชคดี
คอยซื้อว่าหำ
บ่แม่นน้อยข้อยจะเลี้ยงเจ้าให้สบายเจ้าแบบง่ายบ่ให้จับบ่ให้บายไปเซาเวียกแลงข้อยจะเฮ็ดคนเดียว
อ่ะ คอยกะเลี้ยงเจ้าให้สบาย กูว่ามึงเลียมึงก้อนดีกว่าบ่ <laughs> สัตว์หยอกหยอกหยอก
ง่ายบ่ให้จับบ่ให้บายไปเซาเวียกแลงข้อยจะเฮ็ดคนเดียวบ่ให้ของเกี่ยวกับเจ้า จะนึ่งข้าวเป่าไฟเก็บเป็ดเกียไก่ล้างถ้วยล้างจานเปีย
เป่าไฟ ล้างถ้วยล้างจาน เกลือเป็ดเกลือไก่ล้างถ้วยล้างจานบ่แม่นล้างถ้วยเด้ล้างถ้วยล้างถ้วยต่อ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 
งานทุกด้านเจ้าจะบ่ได้แตะให้เจ้านอนอยู่เฮียนจะหาเงินหาคำให้ใส่เสียใจค่อยลดค่อยฮักเจ้าโคตรแท้ดูแลฮักษาจะเข้าหาปลามาให้กินเจ้าอย่าไปลิ้นค่อยกะสิตามใจขอแต่ได้เจ้ามาเป็นพันละยา
เดี๋ยวทำอิดคิดว่าสองคนที่ว่าออกมาเต้นนี้ มันน่าจะมันมีส่วนร่วมในเพลงมันก็บ่มี มันมาเต้นเดวๆเดวขี้กระเดือนไต่แดดละละอ่ะก็ถือว่าจบไปแล้วกับการ reaction เพลงของห้ำก็คือห้ำแฮหินก็คือหินเออหินก็คือหินเป็นหยังมันต้องใส่หินก็คือก็คือหินมันคือบ่ใส่หินก็คือหินแน่อ่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะเพลงที่ว่าค่อนข้างจะมันกันเลยทีเดียวเนาะกับดนตรีมันมีหลากหลายอยู่เนาะผสมผสานดนตรีลาวกับฮิปฮอปหรือว่าอ่าแท็บเนาะใส่เข้าไปเป็นจังหวะโจ๊ะๆกันนิดนึง ก็ถือว่าการ reaction เพลงของหินก็คือหินของเฮาก็จบไปแล้วก็นี่แหละก็ฝากให้ทุกคนได้ติดตามเนาะซึ่งว่าซองของเพิ่นนี่ก็มีคนติดตาม หกพัน กว่าคนแล้ว บอกเลยว่ายอด sub ขึ้นโคตรไวสาธุถ้าว่า เอฟ ซี ของหินก็คือหินได้เบิ่งซองของพิมบาหาตอนนี้ก็แหมมาติดตามกันแน่ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้อยู่กันไปดนๆ อ่ะ นะอย่าลืมเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันแด้เนาะแล้วก็อย่าลืมเราจะลงคลิปทุกๆอาทิตย์นั้นทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนสำหรับมื้อนี้กับการ reaction เพลงของหินก็คือหินถ้าเจ้าใดค่อยหรือว่าถ้าเธอใดสั้นสั้นจะฟันเธอนะจ๊ะ <laughs> อ่ะฝากวิดีโอนี้ถ้ามาคลิปนี้ก็กดติดตามมาได้เนาะสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาเพลงได้มา reaction แต่ว่าฮับห้องเพลงต่อไปนี้ อือหือแต่เป็นเพลงของใครนั้นรอท่าติดตามชมสำหรับวันนี้ก็ขอบใจหลายทุกคนที่ว่ากำลังติดตามกันอยู่นี่เนาะกำลังรับชมกันอยู่ก็ข้อขอบใจหลายๆสาธุ โอเคแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สบายดีนะจ๊ะ